DSI/สั่งสอบเป็นคดีพิเศษ 3 ฐานความผิดนอมินีขยายผลเรื่องมอก.และฮั้วประมูลกรณีอาคาร สตง.ที่กำลังก่อสร้างถล่มหลังเหตุแผ่นดินไหว วันที่ 2 เมษายน 2568 เวลา 14 นาฬิกา พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ พร้อมด้วยพันตำรวจตรีวรณันศรีล้ำผู้อำนวยการกองคดีคุ้มครองผู้บริโภคและโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนกรณีอาคารสำนักงานอาคารตรวจเงินแผ่นดินความสูง 30 ชั้นมูลค่างานก่อสร้าง 2,136 ล้านบาทที่ก่อสร้างอาคารถล่มหลังเหตุแผ่นดินไหวเป็นคดีพิเศษณบริเวณหน้าห้องประชุม 1 ชั้น 1 อาคารกรมสอบสวนคดีพิเศษ พันตำรวจตรียุทธนาเปิดเผยว่าภายหลังจากเมื่อวานนี้มีการประชุมมอบหมายภารกิจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการรวบรวมข้อเท็จจริงกรณีอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่กำลังก่อสร้างถล่มขณะนี้ได้ข้อเท็จจริงเพียงพอที่จะรับคดีพิเศษในประเด็นเกี่ยวกับความผิดตามพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว พ.ศ. 2542 เนื่องจากพบข้อเท็จจริงว่ากรรมการของนิติบุคคลของบริษัท China Railway Number 10 ประเทศไทยจำกัดซึ่งมีการจดทะเบียนเป็นกิจการร่วมค้ากับนิติบุคคลของไทยในนามกิจการร่วมค้าและเข้าเป็นคู่สัญญาในการก่อสร้างนั้นมีบุคคลสัญชาติไทยถือหุ้นร้อยละ 51 ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าบุคคลสัญชาติไทยดังกล่าวจำนวน 3 คนมีการเข้าไปเป็นกรรมการและถือหุ้นในบริษัทอื่นๆร้อยละ 51 ร่วมกับนิติบุคคลต่างชาติอีกเป็นจำนวนมากไม่สอดคล้องกับสถานะทางเศรษฐกิจของแต่ละคนจึงมีเหตุจำเป็นต้องทำการสอบสวนให้ปรากฏข้อเท็จจริงว่าเป็นกรณีถือหุ้นหรือทุนแทนนิติบุคคลต่างชาติซึ่งจะทำให้นิติบุคคลดังกล่าวมีฐานะเป็นต่างด้าว ตามกฎหมายการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวซึ่งมีบทบัญญัติห้ามดำเนินธุรกิจการก่อสร้างรวมทั้งขยายผลในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเข้าเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานของรัฐว่าเข้าข่ายความผิดทำให้เกิดการแข่งขันราคาได้อย่างไม่เป็นธรรมและมีการนำวัสดุก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมาใช้ในการดำเนินการหรือไม่ต่อไปทั้งนี้คณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษจะมีการประชุมกำหนดแนวทางและประเด็นการสอบสวนโดยด่วนต่อไป
เป็นคนไทย อันนี้ถือว่าถ้าตามเอกสารเนี่ยถือว่าถูกต้องแต่ว่าเราต้องพิสูจน์ว่าในสัดส่วนของคนไทยเนี่ย เป็นคนไทยลงทุนแท้จริงหรือเปล่า ที่ว่ามีผู้ถือหุ้นอยู่ น่าจะ3รายที่มีหนึ่งในนั้นก็คือคุณอะไรคุณโสพล มีชัยแล้วก็อีกสองท่านผมจำชื่อไม่ได้นะครับแต่การตรวจสอบเนี่ยอีกสองคนเนี่ยที่ไม่ใช่คุณโสพลเนี่ยก็ดูแล้วมีชื่อไขว้กันอีกหลายๆบริษัทซึ่งตรงนี้ก็ต้องดูว่าเขามี สถานะที่จะถือหุ้นในหลายบริษัทนั้นได้จริงหรือเปล่าซึ่งเราก็เชื่อว่า น่าจะมีมูลที่ต้องสอบสวน
แสดงว่าท่านมองว่าไอ้3คนไทยเนี่ยไม่ใช่ตัวจริงในการก่อสร้าง โดยมีบริษัทต่างชาติครอบงำ
ถูกครับมีมูลน่าเชื่อว่าอย่างนั้น
จึงดำเนินคดีเรื่องนอมินี
ถูกต้องครับ
ประกอบกิจการได้
ครับก็ไม่สอดคล้องดีกว่าจากการที่ตรงนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ไป สืบสวนดูเบื้องต้นแล้วเราได้มีการประสานข้อมูลนะครับ น่าจะเป็นในส่วนของสตม.1
ครับแล้วคราวนี้มาในเรื่องของผลิตภัณฑ์สมอ.ช่วยขยายความหน่อยที่มันจะเข้าฝ่ายความผิดได้เนี่ยมันน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล็กหรือว่าเกี่ยวเรื่อง ปูนหรือเรื่องอะไรท่าน
ตอนนี้ดูเรื่องเหล็กเป็นหลักนะครับเพราะว่าในกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยรัฐมนตรีท่านก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูแล้วแล้วก็มีการพิสูจน์ในบางเรื่องแล้วก็ในเหล็กบางยี่ห้อบางแบรนด์เนี่ย ก็ตกสเปคนะแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยก็ขอให้มีการรวบรวมก่อนเพียงแต่ว่าตอนนี้เราใช้ความผิดในเรื่องนอมินีนำไปก่อนในส่วนเรื่องอื่นเนี่ยเราก็จะเดี๋ยวไปรวบรวมเป็นหลักฐานเพิ่มเติม
ส่วนเรื่องฮั้วประมูลนะฮะท่านฮั้วประมูลเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องมีบริษัทใดบริษัทหนึ่งที่ลักษณะรู้กัน แล้วก็มาเอาราคาของหลวงเป็นตัวตั้งอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
คือการฮั้วประมูลเนี่ยมันกว้างมันผิดได้หลายลักษณะแต่ว่าหลักเกณฑ์เนี่ยก็คือ ไม่มีการแข่งขันระยะราคาอย่างเป็นธรรมไม่ว่าจะมีการ ล็อกสเปคหรือว่าผู้ไม่มีคุณสมบัติมาประมูล หรือว่าไม่มีการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรม มีได้หลายกรณีนะครับในความผิดในเรื่องนี้แต่ว่าขอให้มีการสอบสวนก่อนนะครับตอนนี้เพิ่งรับคดีเบื้องต้นนั่นเอง
ครับ แล้วในส่วนของที่พนักงานสอบสวนบางซื่อก็มีการนำแฟ้มต่างๆ30กว่าแฟ้มไป ขั้นตอนมันจะต้องเป็นยังไง
ตรงนี้ครับคือถ้ามีเหตุในคดีอาญาเกิดขึ้นเนี่ยก็แน่นอนพนักงานสอบสวนท้องที่เขาก็จะต้องดำเนินการ รับเรื่องหรือสืบสวนสอบสวนไปก่อน แต่ว่าถ้าเข้าข่ายลักษณะที่เป็นคดีพิเศษแล้วก็เรารับเป็นคดีพิเศษแล้วเนี่ยก็จะมีข้อบังคับอยู่ครับว่าจะต้องส่งเรื่องหรือรับโอนเรื่องมา ถ้ากรณีรับคดีไว้แล้วนะครับแต่ถ้ายังไม่รับคดีไว้เนี่ยเราก็จะมีหนังสือไปขอรวบรวมเอกสารหรือประสานความร่วมมือกัน หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะตั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาร่วมสอบสวนเป็นคดีพิเศษก็เป็นไปได้เพราะว่าในเรื่องนี้ก็เป็นความผิดหลายฐานแล้วก็เกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบของหลายหน่วยงานก็อาจจะเชิญหน่วยงานต่างๆเช่น ในกระทรวงอุตสาหกรรมหรือในกระทรวงต่างๆนะครับให้มาร่วมสอบสวนเป็นคณะด้วยกัน
และส่วนการขยายผลในเรื่องของบริษัทที่ก่อสร้างเนี่ยมีกระแสข่าวว่าไปเกี่ยวข้องกับอีก10กว่าบริษัทในเรื่องของธุรกิจค้าครั้งนี้ DSI จะต้องดำเนินการอย่างไรฮะ
คืองี้เราไอ้ตรงนั้นน่ะอาจจะเป็นข้อมูลเสริม ที่จะเห็นได้ว่าเนี่ยเขามีลักษณะเป็นนอมินีละ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่พิสูจน์ความในประเด็นในคดีเรื่องนี้ เราก็โฟกัสเฉพาะในคดีเรื่องนี้เป็นหลักในส่วนเรื่องอื่นเนี่ยเป็นเหตุผลสนับสนุนอย่างเช่นคนอื่นเนี่ยเขาไปถือ หุ้นในบริษัทอื่นๆอีกหลายบริษัทเนี่ย มันก็เป็นเหตุผลที่เราจะพิจารณาว่าแล้ว เขามี สถานะอย่างไรเขาถึงได้ไปถือหุ้นหลายๆ10บริษัทอย่างเงี้ยซึ่งก็ เป็นไปได้ยากนะครับ
หมายถึงว่าในส่วนของคุณโสพลและพวกเนี่ยไปถือหุ้นบริษัทไอ้อีก13บริษัทด้วยจะต้องมีการตรวจสอบกลุ่มคนเหล่านี้ด้วย
มากกว่า3บริษัทไปถือหุ้นในบริษัทอื่นมากกว่า3บริษัท ด้วยนะครับ
แล้วอย่างนี้ต้องตรวจสอบไอ้โครงการที่ไอ้10กว่าบริษัทเนี่ยได้งานของรัฐทั้งหมดประเทศเลยไหม
ต้อง
จะต้องมีการตรวจสอบไหมที่ว่าอีก10ตึกอะไรพวกนี้
คง ตรงนี้อาจจะต้องประสานกระทรวงพาณิชย์กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับแต่ว่าถ้าในคดีอาญาเราก็จะพิสูจน์ในความผิดเฉพาะในเรื่องนี้ในเรื่องของเราแต่ถ้าเราไปเจอเบาะแสหรือข้อสงสัยอื่นๆที่จะไปจดทะเบียนหรือเป็นนอมินีในบริษัทอื่นๆอะไรต่างๆเราก็จะแจ้งประสานงานกับกระทรวงพาณิชย์ต่อไปนะครับ
แล้วขั้นตอนในการที่จะเชิญกลุ่มคนเหล่านี้หรือว่าบริษัทเหล่านี้มาสอบปากคำหรือให้ข้อมูลเนี่ยมันจะต้องอยู่ช่วงไหนทำไหน
ตรงนี้คิดว่าพรุ่งนี้ก็จะมีการประชุม กันนะครับแต่ว่ายังไม่ได้กำหนดเวลาที่แน่นอน ก็จะกำหนดไทม์ไลน์ ว่าจะเรียกใครมาสอบกำหนดประเด็นแห่งคดี จะพิสูจน์ในประเด็นอะไรบ้างครับแล้วก็ตัวรายละเอียดที่จะนัดหมายเนี่ยก็เป็นเรื่องถัดไปครับ
ตอนนี้ได้ข่าวว่าทาง DSI เนี่ยทำงานมานานแล้วเข้าค้นนู่นเข้าค้นนี่ล่าสุดนี่ไปค้นที่ราชบูรณะตรงนี้มันมีนัยยะอะไรท่าน
วันนี้เหรอ
ฮะ
วันนี้ ทราบว่าไปร่วมกับหน่วยงานอื่นน่าจะเป็น กรมสรรพากรบอกผมไม่แน่ใจนะก็ไปขอข้อมูล ไปร่วมบูรณาการกับกรมสรรพากรแล้วกันครับแต่ว่ารายละเอียดยังไม่ได้รับรายงานนะครับ
มีข่าวว่าทางบริษัท เหล่าที่ก่อสร้างเนี่ยมีความสัมพันธ์กับทางประเทศ จีน ตรงนี้มันจะเป็นความกังวลในการดำเนินคดีของ DSI ไหมเนื่องจากมันเป็นขาใหญ่แล้วมันจะไปเจอต่อ
คือ ถ้าเป็นในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาเนี่ยเราเว้นใครไม่ได้ถ้าความผิดหรือพยานหลักฐานไปถึงใคร ก็ต้องดำเนินการทั้งสิ้นนะครับอันนี้เป็นหลักการของการดำเนินคดีอาญา ก็คงไม่ได้ต้องเกรงกลัวอิทธิพลใดๆนะครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของนอมินีเนี่ยทราบว่ามันมี คนกลุ่มบางกลุ่มคนบางกลุ่มเนี่ยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับภาครัฐ ตรงนี้มันจะเป็นอุปสรรคไหมท่าน
ไม่เป็นครับถ้ามีพยานหลักฐานนะถ้าพยานหลักฐานไปถึงก็ต้องดำเนินการทั้งสิ้นแล้วก็ในส่วนกรมสอบสวนคดีพิเศษ ก็จะดำเนินการ โดยหน้าที่ของเราก็จะสาวให้ไปถึงในตัวการอยู่เบื้องหลังด้วยเพราะความเป็นคดีพิเศษนะครับ ที่จะต้องไปดูผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ที่แท้จริงหรือผู้กระทำผิดที่อยู่เบื้องหลัง
DSI มองยังไงฮะกับตึกสตง.ถล่มมันเป็นเรื่องของ ธรรมชาติหรือว่ามันเป็นเรื่องของความผิดปกติของตึกมันทำให้พัง
สอบสวนอย่างเดียว เดี๋ยวขอให้มีการสอบสวนก่อนดีกว่านะฮะคือเราจะต้องพูดภายใต้เป็นหลักฐานถ้าเกิด เป็น คือความรู้สึกเนี่ยก็จะมี คนก็จะมีการวิพากษ์วิจารณ์อยู่บ้างอยู่แล้วแต่ว่าในฐานะของหน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมายเนี่ยก็ขอให้เราได้พยานหลักฐานมาก่อนนะครับถึงจะพูดนะครับขอบคุณนะครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ภูวนัทแสงงาม PP News Thailand
ด่วนครับเสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก
รายงาน
เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด 19.5 ตารางวา ราคาประเมิน 6,500 บาท ต้องการขายในราคา 400,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลยสนใจโทร 0983894577 หรือโทร 0993496888 ID Line TON0648370198